สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเจาะลึกเรื่องหนังสือ Atomic Habits นะครับ ที่หลายคนพูดถึงกัน คือเราจะมาดูแนวคิดสำคัญสำคัญจากในวิดีโอที่เขาสรุปไว้นะครับ เกี่ยวกับนิสัย การสร้างการเลือกเพื่อให้เราเอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็คือเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะไม่ได้บอกแค่ว่าต้องทำยังไง แต่ลงลึกไปถึงว่าทำไมนิสัยมันถึงสำคัญ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวตนของเรานะคะ
ครับ ประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือเรื่อง identity change หรือว่าการเปลี่ยนที่ตัวตน ไม่ใช่แค่ไปโฟกัสที่ผลหรือว่าวิธีการทำอย่างตัวอย่างที่เขาบอก แทนที่จะตั้งว่าอยากลดน้ำหนักให้คิดไปเลยว่า ฉันเป็นคนสุขภาพดีแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือมันต่างกันตรงแรงขับเคลื่อนข้างในเลยนะคะ เพราะว่าทุกๆการกระทำของเราเนี่ยมันเหมือนการลงคะแนนให้ตัวตนที่เราอยากเป็น เช่นพอเราคิดว่าเราเป็นคนสุขภาพดีใช่ไหมคะ การเลือกกินสลัดแทนของทอด มันก็คือการโหวตให้ตัวเองในเวอร์ชั่นนั้นนะคะ นิสัยก็เลยเป็นการสะสมหลักฐาน เป็นการยืนยันตัวตนนั้นไปเรื่อยๆ ค่ะ มันเลยยั่งยืนกว่าการตั้งเป้าแค่ลดกิโลอะไรแบบนั้น
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย คือมันเปลี่ยนจากข้างในจริง ๆ ทีนี้มันมีอีกแนวคิดหนึ่งที่บอกว่า นิสัยเหมือนเป็นทางลัดของสมอง อันนี้มันยังไงล่ะครับ คือฟังดูเหมือนจะดีนะครับ แต่บางทีก็แอบคิดว่า เอ๊ะทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆ มันจะน่าเบื่อไหม หรือทำให้เราไม่ยืดหยุ่นหรือเปล่าครับ
อ๋อ ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องดีมากๆ เลยนะคะ คือสมองเราเนี่ยใช้พลังงานเยอะมาก การที่เรามีนิสัย มันเหมือนเราสร้างโปรแกรมอัตโนมัติไว้สำหรับเรื่องเดิมๆทำให้เราประหยัดพลังงานสมองไงคะ เหลือแรงไปคิดเรื่องที่มันซับซ้อน หรือเรื่องที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากกว่าเดิม ส่วนเรื่องความน่าเบื่อหรือเรื่องอิสรภาพเนี่ยมีคนเข้าใจผิดเยอะเหมือนกันค่ะ จริง ๆ แล้วมันตรงกันข้ามเลยนะคะ นิสัยที่ดีต่างหากที่สร้างอิสรภาพให้เรา ลองนึกภาพคนที่มีนิสัยการเงินดีๆ สิคะ เขาก็จะมีอิสระไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินตลอดเวลาใช่ไหมคะ การจัดการเรื่องพื้นฐานในชีวิตให้มันง่ายขึ้น ผ่านนิสัยที่ดีนี่แหละค่ะ คือประตูสู่ความคิดสร้างสรรค์เลย
โอ้โห ไม่เคยนึกมุมนี้เลยครับ น่าสนใจมาก แล้วกระบวนการที่นิสัยมันก่อตัวขึ้นมาล่ะครับ เห็นว่ามี 4 ขั้นตอนที่เรียกว่า habit loop
ใช่ค่ะ มันเป็นวงจรสี่ขั้นง่าย ๆ เลยคือ 1. สัญญาณหรือ cue สิ่งกระตุ้น 2. ความอยากหรือ craving ที่ตามมา 3. การตอบสนองหรือ response คือพฤติกรรมที่เราทำ แล้วก็ 4. รางวัลหรือ reward ความพอใจที่ได้ ซึ่งสมองก็จะเรียนรู้แล้วก็อยากทำซ้ำอีกค่ะ
ครับครับ
ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยนะคะ อย่างเช่น โทรศัพท์สั่น cue เราก็อยากรู้ว่าใครส่งอะไรมา craving ก็หยิบขึ้นมาดู response พอได้อ่านข้อความก็หายสงสัย พอใจ reward วงจรนี้มันทำงานกับทุกนิสัยเลยนะคะ ทั้งดีและไม่ดีเลยสองขั้นแรกเขาเรียกว่าช่วงปัญหาสองขั้นหลังคือช่วงทางแก้ค่ะ
อ๋อ พอเห็นภาพวงจรแล้วก็มาถึงกฎ 4 ข้อที่เอาไว้สร้างนิสัยดีใช่ไหมครับ มี 1 ทำให้ชัดเจน 2 ทำให้น่าดึงดูด 3 ทำให้ง่าย แล้วก็ 4 ทำให้น่าพอใจ แล้วถ้าจะเลิกนิสัยไม่ดีก็คือทำตรงกันข้ามเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลย คือใช้กฎตรงข้าม อย่างข้อแรกจากทำให้ชัดเจนก็กลายเป็นทำให้มองไม่เห็น make it invisible ก็คือพยายามลดการเจอสัญญาณที่มันกระตุ้นนิสัยนั้นๆ เช่น ถ้าอยากกินขนมน้อยลงก็อาจจะแบบไม่ซื้อมาตุนที่บ้าน หรือเอาไปเก็บไว้ที่อื่นให้พ้นสายตาไปเลยค่ะ หลักๆก็คือตัดวงจรมันตั้งแต่ต้นทางอะค่ะ
ครับผม แต่ ก่อนที่เราจะไปปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ได้เนี่ย สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การรู้ตัวก่อนใช่ไหมครับ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพราะหลายทีนิสัยมันออกมาแบบอัตโนมัติมากจนเราไม่ทันสังเกตตัวเองเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ awareness หรือการตระหนักรู้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ เหมือนที่คาร์ล ยุงเคยบอกว่า ประมาณว่า จนกว่าเราจะดึงสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกให้ออกมาสู่จิตสำนึกได้เนี่ย มันจะควบคุมชีวิตเรา แล้วเราก็จะเรียกมันว่าโชคชะตาอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
อืม ครับ
Scoreboard ก็ได้นะคะ แค่ลอง list นิสัยที่เราทำในแต่ละวัน แล้วก็ให้คะแนนดูว่าอันนี้บวก อันนี้ลบหรือกลางๆ มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมพฤติกรรมตัวเองชัดขึ้นค่ะ
โห เทคนิคน่าสนใจดีครับ ดูทำตามได้ไม่ยากด้วย แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มสร้างนิสัยใหม่แบบจริงจังเลยล่ะครับ มีเครื่องมืออะไรที่แบบช่วยให้เริ่มต้นได้ง่ายขึ้นไหมครับ
มีค่ะ มีอันนึงที่เขาบอกว่าทรงพลังมาก ๆ เลย เรียกว่าความตั้งใจในการลงมือทำหรือ implementation intention ค่ะ คือแทนที่เราจะคิดแค่ลอย ๆ ว่า เออ อยากออกกำลังกายอะไรแบบนี้ ให้เราวางแผนให้มันชัดเจนไปเลยค่ะว่า จะทำอะไร เมื่อไหร่แล้วก็ที่ไหน ระบุไปเลย เช่น ฉันจะวิดพื้น 20 ครั้ง ตอน 7 โมงเช้าที่ห้องนั่งเล่น อะไรแบบนี้ค่ะ การที่เรามีแผนชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันเพิ่มโอกาสที่เราจะลงมือทำจริง ๆ ได้สูงมาก ๆ เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าบ่อยครั้ง ปัญหาไม่ใช่เราขาดแรงจูงใจนะ แต่เราแค่ขาดความชัดเจนว่าจะเริ่มยังไงตรงไหนเมื่อไหร่ แค่นั้นเองค่ะ
ชัดเจนเลยครับ โอ้โห วันนี้ได้เครื่องมือ ได้ความเข้าใจเรื่องนิสัยไปเยอะเลยนะครับ เนี่ยน่าจะลองเอาไปสังเกตตัวเองกันดูได้นะครับ เริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ ใกล้ ๆ ตัวเราก่อน
ค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ส่วนคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ ก็คือ มันมีนิสัยอะไรบ้างไหมคะ ที่เราทำซ้ำๆทุกวัน จนเราแบบแทบจะมองไม่เห็นมันแล้วด้วยซ้ำมันชินไปแล้วนะคะ แล้วถ้าเราลองแค่มองให้เห็นนิสัยนั้นชัดๆขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนทิศทางของวันหรือของสัปดาห์ของเราไปได้ยังไงบ้าง ลองไปคิดกันดูนะคะ